เรื่องลับมาก
No censor.
เฮิร์บพลัสผลิตภัณฑ์คุณภาพพรีเมียม คิดค้นและพัฒนาสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญ เรื่องลับมาก
No.
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับไม่คุยค่ะเรื่องลับวันนี้ท่านอย่าหนีไปไหนนะคะ หลายหลายคนอยากจะรู้ว่าการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ทำไมจึงเป็นเหตุที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นเช่นนี้คำว่าเป็นเช่นนี้ก็แปลว่าแตกกระจายจนกระทั่งหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของประชาธิปัตย์เป็นห่วงมาก พรรคที่เขาเคยเชียร์บางคนที่ตลอดชีวิตของการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่นลงคะแนนให้ประชาธิปัตย์ทุกรอบแต่พอมาเจอรอบนี้งงกันหมดเลยค่ะ ทำไมการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค จึงต้องเป็นเหตุเช่นนี้เราพบกับคนที่น่าจะรู้ความจริงอย่างชัดเจน เพราะเขาคือคนหนึ่งที่ลาออกโดยฉับพลันและวันเลือกตั้งบอกไม่มาและยังพูดด้วยนะเขาวางตัวแล้วไม่ต้องมาหรอกนะครับ พบกับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะพี่เรียกหมอตีเหมือนชาวบ้านเขานะ <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเท่าที่เล่าได้
ครับ
ว่าทำไมการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันถึงวุ่นวายตั้งแต่หลายรอบเดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็ล่มไม่ได้สักทีจนพอมาถึงวันนั้นมันก็ยังดูไม่สวยไม่งามยังมีกึกกึกกักกักต่างๆนานาภาพที่ออกมาจากคนนั้นท้าคนนี้คนนี้คุยกับคนนั้นจนสุดท้ายลาออกกันเป็นกระตักเพราะอะไรเล่าให้ฟังหน่อยเท่าที่เล่าได้
คือผมต้องอธิบายในภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าสำหรับพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ
การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องปกติ
อือหือ
ผู้ชนะกับผู้แพ้ ก็จะสามารถมาทำงานร่วมกันได้ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์เป็นแบบนี้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมเข้าใจว่าโดยสภาพของ เอ่อการที่พรรคประชาธิปัตย์มีผู้สนับสนุนจากประชาชนน้อยลงเนี่ยจึงทำให้การที่จะ เอ่อทำให้พรรคเอกภาพเนี่ยนะครับทำได้ยากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ เอ่อ เท่าที่ผมจำได้มาเนี่ยนะครับสมัยเลือกตั้งแข่งขันกันรุนแรงก็คือช่วงท่านบัญญัติแข่งกับท่านอภิสิทธิ์
ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็มีการแข่งขันการหาเสียงกันเป็นปกตินะครับหลังจากที่ท่านบัญญัติชนะ ท่านบัญญัติก็ เชิญท่านอภิสิทธิ์ไปเป็นรองหัวหน้าพรรค
คือไม่แตกว่ากันเถอะ
ไม่แตกกันถูกต้องครับในขณะเดียวกันเนี่ยที่ไม่แตกเพราะว่ายังมีเสียงประชาชนสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมาก
อ่า ค่ะ อืม
แต่ว่า พอจะเป็นปัญหาก็การเลือกตั้งก่อนครั้งที่จะถึงนี้ ก็คือการเลือกตั้งที่มี
คุณจุรินทร์
คุณจุรินทร์คุณ
คุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์และ
อ่าคุณกรณ์
คุณกรณ์ใช่ครับแล้วก็มี ท่านอภิรักษ์ด้วย
ใช่อ่า
เพราะนั้น ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันสูงมากนะครับแล้วก็ ไม่ทราบปัจจัยภายนอกเรื่องอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยได้คุณจุรินทร์แต่คนอื่นเนี่ยออกไปหมด
ค่ะ ออกหมดคุณพีรพันธ์ออกคุณกรณ์ออกค่ะ
ออกหมดครับทีนี้ ที่จริงพรรคประชาธิปัตย์เป็นที่รวมของคนมีความสามารถ
ค่ะ
เป็นประชาธิปไตยและเป็นสถาบันพรรคการเมืองที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
คือไม่มีเจ้าของที่เป็นนายทุนว่างั้นเถอะ
ถูกต้องไม่มีใครสั่งการได้เพราะก็เอารวมเอาคนที่มีความสามารถแต่ในขณะที่เป็นจุดแข็งเนี่ยก็มีจุดอ่อนว่าเพราะคนเก่งๆมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ คือ
ถ้าไม่สามารถที่จะ control ความสามารถด้วยกระแสประชาชนได้อันนี้เป็นเรื่องหลักธรรมชาติหลักการนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้คนที่มีความสามารถที่คิดว่าตัวเองสามารถไป ไปทำเองไปทำพรรคการเมือง
อืม
อื่นได้เนี่ยก็ออกไป
ค่ะ
ก็จึงเกิดเหตุการณ์การเลือกตั้งครั้งก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้ท่านจุรินทร์เนี่ย
อ่า
บริหารพรรคในเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
นะครับก็อันนั้นก็เป็นปัจจัยภายใน แต่พรรคการเมืองมันอยู่คู่กับการสนับสนุนของประชาชนครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในการไป ร่วมรัฐบาลโดยคุณจุรินทร์กับกรรมการบริหารพรรคในชุดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกนะครับที่ตัดสินใจ และ คุณจุรินทร์ก็ทำหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าพรรคมา ก็ดูเหมือนพรรคอ่อนแอลงอีก
ค่ะ
นะครับเหมือนกับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลหรือการบริหารงาน
แต่จริงๆแล้วตอนนั้นนะโอเคพูดด้วยใจเป็นธรรม
ครับ
คุณจุรินทร์ก็ทำงานได้ผลหลายเรื่อง
ครับ
นะคะ แม้แต่ตีเองก็ทำงานในฐานะที่รัฐมนตรีช่วยที่ดีงามนะ
ครับ
ทำไมคะแนนไม่ขึ้นน่ะ
<laughs> ผมคิดว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับ
ค่ะ
คนทำงาน กับการสื่อสารที่อาจจะไม่เข้าเขาไม่ถึง
ไม่ทันสมัยหรือเปล่า
ด้วยครับด้วยครับหนึ่งหนึ่งไม่ทันสมัยความทันสมัยเนี่ยก็เป็นเครื่องมือในการสื่อสารยุคใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่เราไม่สามารถสื่อสารการทำงานของเราเข้าไปถึงกลุ่มคนที่เราต้องการที่เป็น voter ในแต่ละกลุ่มของเราได้แต่ในขณะเดียวกันพรรคที่เป็นคู่ต่อสู้เนี่ยเขามีความทันสมัยและเขาสามารถเอาภาพที่จริงและไม่จริงแล้วก็ สามารถที่จะไป discredit คนทำงาน
ค่ะ
ทำให้คนที่อยู่ใน การบริโภคข้อมูลข่าวสารของเขาเชื่อข้อมูลของอีกฝ่ายมากกว่า
เอาละ
นี่คือเป็นประเด็น
อันนั้นคือคะแนนนิยมจากประชาชน
ใช่ครับ
เริ่มเป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอฟ ซี หลายๆคนที่เอางี้พี่ก็อยู่ในนั้น เราบอกตลอดชีวิตตั้งแต่มีสิทธิ์เลือกตั้งอะ
ครับครับ
นะคะ เราเลือกประชาธิปัตย์มาโดยตลอด
ครับ
จะเป็นเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะเป็นอะไรต่างๆจนกระทั่งมาถึงปีหกสอง
ครับ
เราถึงเริ่มเปลี่ยนใจไปเป็นพลังประชารัฐกันในตอนนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นจำนวนมากใช่ไหมจนกระทั่งพลังประชารัฐคะแนน
ใช่ครับ
popular popular vote เนี่ยมาที่หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เอาละคะแนนนิยมในภายนอกตกลง แต่พี่อยากจะให้ติเล่าให้ฟังว่าแล้วทำไมความขัดแย้งของการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคครั้งนี้ มันแรงมากกว่าสมัยตอนที่คุณจุรินทร์แข่งกับคุณพีแข่งกับคุณกรณ์ด้วยซ้ำไปมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้แข่งกันแรงขนาดนั้น
คือหลังจากที่ เลือกตั้งจบครั้งนี้นะครับจากจำนวนสสที่ได้ห้าสิบสอง
ห้าสิบกว่าหรือยี่สิบกว่า
ก็เหลือยี่สิบห้า เราก็มีการถอดบทเรียนกันไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่แต่ว่าเป็นวงเล็กวงใหญ่
ค่ะ
มันก็พอที่จะสรุปได้ว่าการทำพรรคการเมืองในยุคสมัยนี้ จำเป็น ต้องมีหลักการก็คือว่าการตัดสินใจหรือสถานะหรือเขาเรียกว่าไอ้ positioning เนี่ยทางการเมืองต้องชัดเจน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขับเคลื่อนหรือจะเดินหน้าในทางการเมืองในระดับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย การเมืองต้องชัดเจน
ค่ะ
เหมือนกับเรา ถอดบทเรียนแล้วพบว่ากระแสการต้องการความเปลี่ยนแปลงของครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มา disrupt สิ่งที่เราทำงานทั้งหมด
อืม
เนื่องจากว่าเราไม่แสดงจุดยืนทางการเมือง
อืม
ที่ชัดเจน แล้วเราไปร่วมกับพรรคที่เป็นรัฐบาลบังเอิญถึงแม้ ผมจะภาคภูมิใจมากกับการเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วในการทำงานมากมายเลยครับผลงานมากมาย
อ่าฮะ แน่นอนชัดเจนค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนทั่วไปรู้สึกเอาความเบื่อ ของแปดปีการดำรงตำแหน่งท่านนายกรัฐมนตรีมา มา disrupt สิ่งดีงามที่ทำมาทั้งหมด
ซึ่งไอ้การเบื่องานลุงตู่นี่มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่ถูกต้องนะ งานเยอะขนาดนั้นแต่เบื่อ
เบื่อผมว่าเป็นความรู้สึกของคนทั่วโลกที่
เอาจำนวนเวลามาเติมให้ดูจำนวนงาน
ใช่ครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นบทเรียนเพราะฉะนั้น จึงมีความคิดว่าถ้าจะเดินหน้าแล้วทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับการยอมรับดีขึ้นเนี่ยจำเป็นต้องมีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนสองต้องมีผู้นำทางการเมืองที่ต้องกล้าแสดงออก
อืมอืม
แล้วต้องบอกกับสังคมกับประชาชนให้ได้ว่าจะเดิน จุดยืนทางการเมืองไปสู่จุดไหนและต้อง รักษาคำพูดตัวเองไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เอาละเราได้ยินหลักการแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าด้วยหลักการอันนี้ ทำไมบางคนถอนตัว ทำไมบางคนยังสู้และทำไมบางคนจึงได้เดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
เอาละค่ะเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับ ดีครับถ้าดูตามข่าว คุณชวนเนี่ยสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เต็มที่
ครับ
แต่ทำไมคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจึงถอนตัวและไม่ใช่ถอนตัวอย่างเฉยๆด้วยตอนสุดท้ายถึงขนาดลาออกจากกันเป็นสมาชิกพรรคเลยที่พอจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังไหมคะ
ก็ต้องต้องทราบแหละครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จะมีการประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการที่จะล็อบบี้กัน
อ่าแน่นอน
ถ้าอาจารย์จำได้การเลือกตั้งอันที่เลือกได้เนี่ยเป็นครั้งที่สาม
ใช่เพราะเออล่มล่มล่มอ่า
อ่า ใช่ ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมเป็นคนลุกขึ้นมา แล้วก็อธิบายให้กับ องค์ประชุมซึ่งเป็นมวลสมาชิกคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องขออธิบายว่า จะมีองค์ประชุมที่มีสถานะแตกต่างกันเพื่อเน้นการมีส่วนร่วมตามตามพรบพรรคการเมืองจะมีทั้งตัวสมาชิกพรรค
ค่ะ
ตัวแทนพรรคท้องถิ่น ประธานสาขาพรรคสสอดีตรัฐมนตรีอดีตกรรมการบริหารพรรค
โอ้หลายกลุ่มนะ
หลายกลุ่มครับเพื่อที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของพรรคร่วมกัน
ค่ะ
ที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกกรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะหัวหน้า การเลือกเนี่ยนะครับจะกำหนดสัดส่วนน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ไว้
อ่าเจ็ดสิบสามสิบอะไรพวกนั้นนะคะโอเค
ครับใช่ครับทีนี้บังเอิญว่า เราก็มีการ แก้ไขข้อบังคับมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้นะครับเราหลักการคือเราให้ความสำคัญสสมากกว่า
อ่าฮะ
ปกติเนี่ยสสจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าเพราะว่าสมัยก่อนเรามีสสอยู่จำนวนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับและองค์ประชุมอื่นประมาณสองร้อย นะครับเอาสรุปง่ายๆว่าทุกครั้งเนี่ยเราให้น้ำหนักสสประมาณ หนึ่งจุดห้า กับคนอื่น สมาชิกพรรคอื่นอาจจะได้ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งเท่านะครับแต่ครั้งนี้ บังเอิญสสเราจากร้อยกว่าลดลงเหลือยี่สิบห้า มันจึงทำให้สัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยทำให้สสมีสิทธิ์เลือกประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบต่อสามสิบขององค์ประชุมอื่น
ใช่ คือหนึ่งเสียงเท่ากับเจ็ดสิบอ่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามขอให้ที่ประชุม
อืม
ได้แก้ข้อบังคับไม่ได้แก้เพื่อใครแต่แก้เพื่อความเหมาะสมที่จะให้สสมีอัตราส่วนที่มากกว่าแต่ไม่ถึงมากกระเท่าเจ็ดสิบกับสามสิบ
ค่ะ
มันจะทำให้องค์ประชุมอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญเพราะนั้นเขาไม่มาก็ได้นี่จึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งในการที่องค์ประชุมอื่นเนี่ยในการประชุมครั้งที่สองเขาเลยไม่มาประชุมเพราะว่าอย่างไรก็ตามสสจะเป็นคนกำหนดอนาคตพรรคอยู่แล้ว
ก็เลยล่มสองครั้ง
ถูกต้องครับ
อ่า
พอมาครั้งที่สามเนี่ยเราก็เห็น เห็นสัญญาณชัดเจนว่าการดูแลสสหรือการพูดกับสสเนี่ยเป็นเป็นทิศทางที่ใช้ทุนนำจุดยืนทางการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ทุนนำสำหรับผมเนี่ยคือทุนมีความสำคัญถ้าเราพูดตรงไปตรงมานะอาจารย์แต่ทุนในสมัยนี้นะครับไม่สามารถนำพรรคการเมืองได้
ค่ะ
จุดยืนทางการเมืองกับความแน่วแน่และการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับจะเป็นการนำและทุนตามมา
ค่ะ
เมื่อมีความแตกต่างกันคือผู้บริหารชุดนี้เขาต้องการใช้ทุนนำ ผมก็พยายามพูดหลายครั้งว่าถ้าพรรคการเมืองใช้ทุนนำเนี่ยนะครับผมคิดว่าสุดท้ายมันนำไปสู่การโกง ไม่มีทางหรอกครับที่จะใช้เงินแล้วกลับมาทำเพื่อประชาชน เพราะนั้นผมก็เลย ไตร่ตรองแล้วก็ใคร่ครวญว่าเมื่อมีการ ดูทิศทางของการประชุมครั้งนี้แล้วและมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคไปมานะครับซึ่งสุดท้ายกลับมาที่ท่านเลขาธิการพรรค
ค่ะ
ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็ที่จริงตอนประชุม กรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วจะมีการเลือกรักษาการหัวหน้าพรรคเนี่ยผมเป็นคนลุกขึ้นมาอภิปรายต่อหน้าท่านเฉลิมชัยว่า เอ่อ ผมไม่เห็นด้วยกับท่านที่จะมาเป็นมาเป็นรักษาการหัวหน้าเพราะว่า
รักษาการ
มันจะแบกพรรคทำให้ตัวท่านเนี่ยต้องตอบคำถามประชาชนว่าเพราะท่านเคยลั่นวาจาว่า ท่านจะ
จะไม่เล่นละ
ท่านจะเลิกเล่นการเมืองไม่ใช่เล่นไม่ใช่หยุดนะจะเลิกเล่น
เลิกไปเลย
จะเลิกไปเลยผมบอกในฐานะเพื่อนกันในฐานะที่เคยเป็นสสสมัยเดียวกันผมคิดว่าไม่อยากให้ท่านเป็นรักษาการหัวหน้าเพราะท่านจะแบกไม่ไหว นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านจะตัดสินใจยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สสจะเป็นคนกำหนดท่านพูดใช้คำพูดอย่างนี้
แต่ในนั้นตอนนั้นทุกคนก็รู้ว่าสสส่วนใหญ่อยู่ข้างท่าน
ถูกต้องครับ ผมก็คิดอย่างนั้น แล้วพอเมื่อมันทิศทางมันเดินมาสู่จุดนี้ ผมก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้คุยกับท่านอภิสิทธิ์นะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้คุยกับคนที่จะลาออกไม่ได้ชวนใคร
ที่บอกตีไม่มาแล้ว
ปกติก็ตัดสินใจจะไม่มาเพราะว่ารู้สึกว่ามันมัน
มันไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีประโยชน์อะไรถูกเหมือนกับสมาชิกอื่นๆที่เขา
อ่ะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเรามีสิทธิ์แค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กับองค์ประชุมก็ตอนแรกตัดสินใจไม่มาแต่ท่านชวนก็ขอให้มา
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยโอเคถ้าท่านชวนขอก็ไปร่วมประชุม
แล้วคุณพิสิทธิ์ล่ะ ทำไมถึงต้องลาออก
ผมเข้าใจว่าเหตุผลก็คงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อืม
คือ
คิดว่าพรรคไม่ใช่เหมือนเดิม
ท่าน คือแต่ท่านอภิสิทธิ์ให้เหตุผลว่า ท่านจะต้องไปตอบคำถามตั้งแต่นับแต่วันที่ได้หัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคชุดนี้ แล้วท่านไปทำเรื่องอะไร แล้วท่านต้องมาตอบคำถามโดยที่ท่านไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยหรือว่าท่านต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ท่านพูดง่ายท่านออกไปก่อนแล้วกลับมาดีกว่าดีกว่าแบกรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับผู้บริหารชุดนี้
อืม ทีนี้พอหลังจากได้แล้วเนี่ย ความไม่พอใจของสมาชิกมันมากมายก่ายกองถึงขนาดที่เรียกว่าเราเห็นภาพการลาออกที่สื่อมวลชนใช้คำว่าเลือดไหลไม่หยุด ออกเยอะไหมคะ
ที่จริงเยอะนะครับแล้วที่ไม่ออกแต่หมดใจ ก็มีอีกเยอะครับ
อือฮึ คืออยู่ แต่ว่าหมดใจ
อยู่แต่หมดใจ เพราะว่ากระบวนการลาออกมันอาจจะเป็นปัญหาในทางปฏิบัติเขาก็คิดว่าไม่มีใจแล้วแต่ไม่เห็นไม่จำเป็นต้องไปออก
แต่เสียงในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นสองทิศสองทางนะครับ คือทางหนึ่งก็บอกว่าก็ในเมื่อพรรคเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ออกอันนี้ก็คือคนที่เห็นด้วยกับคนออก แต่บางคนบอกว่าถ้ารักพรรคจริงพรรคกำลังมีปัญหาทำไมถึงโดดหนีพรรคไปทำไมไม่อยู่แก้ปัญหาพรรคมันมีสองเสียงที่มานั่งตรงนี้พี่ให้โอกาสตีตอบ ว่าตกลงเนี่ยทิ้งพรรคตามที่คนก็กล่าวหาหรือมันมีเหตุผลอื่นเพราะอะไร
คือ ก็ตลอดชีวิตที่เล่นการเมืองมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ตัดสินใจลาออกเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น กับตัวผมนะครับเพราะผมก็มีความมั่นคง
ค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยกับยุคของความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยนะครับถ้าเรา ยังอยู่กับพรรคที่เราคิดว่าในอนาคตมีแต่จะแย่ลงนะครับแล้วก็เราไม่ทราบเลยว่าเราไม่ไว้ใจผู้บริหารชุดนี้เนี่ยจะเอาพรรคเรา ไปตัดสินใจในนามส่วนตัวอย่างไร แล้วเราอยู่ร่วมด้วย กับจะต้องถูกตำหนิไปด้วยว่า
ก็ต้องรับผิดชอบด้วยแหละถ้าอยู่
ต้องรับผิดชอบเหมือนยกตัวอย่างเช่นการร่วมรัฐบาลครั้งที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่อง ที่ผิดหรือถูกแต่ว่า กระแสมันทำให้ คนที่เลือกพรรคคู่แข่งมาตราหน้าว่าเราไปร่วมรัฐบาล
ก็คือต้องอธิบายกับคนไม่เอาสามปอว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ถูกต้องมันมันก็เหมือนกันเราก็เลยใช้บทเรียนที่เคยได้รับมาแล้วเนี่ยมาตัดสินใจเพื่อชัดเจน คือความชัดเจนในทางการเมืองซะให้ให้ชัดไปเลยว่าเราไม่ได้อยู่ร่วมด้วยนะครับเพราะเราไม่มั่นใจว่า
ค่ะ
เราจะมีส่วนในการที่จะให้เขาตัดสินใจเป็นในทิศทางที่ทำให้พรรคดีขึ้น
อืม
เช่นสมมุติเราครั้งนี้เราบอกว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้กับ ความไม่เป็นธรรมการใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเราจะต่อสู้อย่างเต็มที่เนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าผู้บริหารพรรคเนี่ยไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เลย
แต่จริงๆมีฝีมือนะประชาธิปัตย์
มีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าถ้านโยบายพรรคไม่ให้ทำเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็คิดว่าเราก็ออกมาก่อนนะครับแล้วส่วนการตัดสินใจในอนาคตเนี่ยก็จะดูทิศทางว่า
อือฮึ
พรรคประชาธิปัตย์ใน อนาคตหรือว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นยังไง
ค่ะ
เราค่อยว่ากัน แต่แน่นอนที่สุดเวลาทางการเมืองของคนรุ่นผมเนี่ยก็ถือว่าไปตรงกลางนะครับก็เหลือไม่มากนะครับ
<laughs> มายังยังได้เยอะ
เพราะนั้นก็จำ
คนไทยเราเล่นถึงเจ็ดสิบกว่า
ก็จำเป็นจะต้องก็จะต้องตัดสินใจแล้วก็ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหรือจะทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีเวลาในการทำเพราะฉะนั้นการตัดสินใจตรงนั้นก็ถือว่าได้ประเมินและตัดสินใจด้วยด้วยสภาพแวดล้อมและข้อมูลทั้งหมดที่มีครับ
ค่ะ ไปดีกว่า
ครับ
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักไปเรื่องดีมากกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงสุดท้ายนะครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
เอาละครับตอนนี้ สิ่งที่หลายๆคนกำลังจับจ้อง ก็คือว่า พรรคประชาธิปัตย์ จะเป็นฝ่ายค้านร่วมกับก้าวไกล หรือจะเป็นฝ่ายค้านที่โดดเด่นกว่าก้าวไกล หรือจะเข้าไปร่วมกับรัฐบาลอันนี้มีคนเขามองหลายคนนะแต่รู้สึกคุณเฉลิมชัยก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่มีวันจะไปเป็นพรรคอะไรของใคร ที่มองยังไงคะ
คือการตัดสินใจไปร่วมรัฐบาล หรือเป็นฝ่ายค้านเนี่ยพรรคการเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะคิด
อ่า
ทั้งสองทางนะครับ
จ้ะ
แต่พรรคการเมืองต้องพร้อมทั้งสองทาง แต่ด้วยเชิง ยุทธศาสตร์ของการที่จะเรียกความนิยมกลับมาในแง่ของการเป็นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสำหรับผมอะ
ค่ะ
ผมคิดว่าช่วงนี้จะต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบ แล้วก็ถ่วงดุลกับสิ่งที่รัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นเสียงขนาดนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปร่วมนะครับและผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองตัวพรรคการเมืองที่มี มีเงาอยู่ข้างหลังนะครับรวมทั้งพรรคฝ่ายค้านด้วยกันก็มีเงาอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พรรคพรรคประชาธิปัตย์สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ยืนหยัดแล้วก็ทำหน้าที่ของของการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบพรรคการเมืองเป็นพรรคร่วมก็ยังได้ด้วยว่าถ้ามีสสไปคุกคามทางเพศหรือไปทำเรื่องที่มันไม่ควรเนี่ยพรรคการเมืองสามารถที่จะนำข้อมูลที่เป็นจริงให้กับสังคมรับทราบนะครับเพราะฉะนั้นในความรู้สึกผมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ทำได้หลายเรื่องนะครับถึงแม้จะมีสส
ค่ะ
จำนวนยี่สิบห้าคนก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย การตัดสินใจนะครับของการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนี้นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะยืนหยัด เป็นพรรคที่ทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วกลับมาสู่ความนิยมของประชาชนอีกครั้งหนึ่งแต่มันไม่ง่ายที่จะกลับไปที่เดิมแต่ต้องค่อยๆทำและมีความชัดเจน
ค่ะ ทีนี้การเป็นพรรคฝ่ายค้านก็คือร่วมกับก้าวไกล
ใช่ครับ
แต่หลายๆคนอภิเปรยเรียกพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคค้านในสมคบ <laughs> นะคะ คิดว่าการทำงานจะทำงานในลักษณะของประชาธิปัตย์นะคะที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นฝ่ายค้านที่ตรวจสอบได้ยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะหรือว่าจะร่วมงานกับก้าวไกลอันนี้จากการที่ติรู้จักพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างดีเนี่ยคิดว่าคนที่ยังคงเหลืออยู่นะยี่สิบกว่าคนที่เป็นสสเนี่ย เขาคิดว่าเขาจะทำงานอย่างโดดเด่นตามลักษณะของประชาธิปัตย์หรือว่าเขาจะต้องไปอยู่ใต้ ร่มเงาของก้าวไกล
ก็ถ้าพูดในฐานะคนนอกแล้ว <laughs> อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยสสที่มีอยู่ก็มี
อ่าคนนอก
มีจำนวนหลายท่านเหมือนกันที่เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
ที่พอที่จะทำงานในสภาได้นะครับแล้วก็แสดงบทบาท แต่หัวใจของมันเนี่ยมันอยู่ที่ผมเรียนอาจารย์เมื่อสักครู่ครับว่ามันอยู่ที่นโยบายของผู้บริหาร
อืม
สมมุติถ้ามีใจคิดว่ามีโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย จะไปพูดอะไรที่ไปกระทบผู้มีอำนาจเนี่ยผมว่ามันทำได้ยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าโดยศักยภาพของสสแล้วเนี่ยเขาทำงานได้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารว่าเขาจะให้สสเดินในจุดในจุดไหนที่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ในแง่ของการตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ได้ ส่วนการร่วมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับผมคิดว่า สมัยก่อนเนี่ยเราเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเราส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
เราก็ให้เกียรติพรรคร่วมนะครับแล้วให้เวลาทำงานในสภาในการอภิปรายด้วยกันเนี่ยเราก็เอาข้อมูลมาแชร์กัน
แบ่งเวลาอืม
มาแบ่งเวลามาแชร์ตรงนี้เราร่วมได้ แต่เราไม่ได้หมายความเราร่วมทุกเรื่องนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราเป็นพรรคเล็กแล้วพรรคก้าวไกลเป็นพรรค ผู้นำฝ่ายค้าน เราก็สามารถทำงานร่วมกันในการแชร์เวลากับแชร์เรื่อง แต่ผมเรียนว่าเวลาทำงานกับพรรคก้าวไกลก็ทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อย
ค่ะ
เอ่อเขาไม่ค่อยทำงานร่วมกับใคร <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าคนอื่นแย่หมด
ก็หลายคนไม่ปฏิเสธเขาจนเขาไม่ได้ร่วมรัฐบาลไง
เขา ก็ก็แล้วที่เห็นนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้วิเศษ
อืม
แล้วก็เป็นคนดีในทุกเรื่องสามารถทำงานคนเดียวได้เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยก็ผมคิดว่าถ้าเป็นผมหรือมีอำนาจในการตัดสินใจก็คือ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมในสิ่งที่ร่วมได้ นะครับอันไหนไม่ร่วมก็ไม่ต้องร่วม
ค่ะ ค่ะ
อันไหนตรวจสอบพรรคก้าวไกลได้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคุณเอาสสแบบนี้มาทำงานในสภาได้ยังไงนะครับในฐานะพรรคการเมืองคุณต้องรับผิดชอบไหม
ค่ะ อืม
นะครับคุณมีสสที่ไปคุกคามทางเพศเขาหรือไปทำคดีอะไรต่างๆคุณต้องตรวจสอบถ้าคุณเป็นพรรคการเมืองของประชาชนจริงอ่ะคุณต้องเอาข้อมูลและคุณต้องจัดการคนของคุณเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าคุณทำเรื่องนี้จริงจัง
ค่ะ
สามารถประชาธิปัตย์ทำได้ทั้งสองทาง
อ่ะในฐานะนักการเมืองช่วยวิเคราะห์พี่ฟังนิดนึงเพราะพี่เองไม่ใช่นักการเมืองพี่งงเต็กเลย คือตอนนี้พรรคก้าวไกลเขาเป็นพรรคฝ่ายค้าน ผลงานด้านการค้านก็ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักโทษชั้นสิบสี่แต่โพลนิด้าออกมา
ครับ
คุณพิธายังเป็นที่หนึ่ง ชนะคุณเศรษฐาสองเท่า และในแง่ของพรรค ก็ปรากฏว่ามาเป็นที่หนึ่ง ขอให้นักการเมืองช่วยวิเคราะห์ <laughs> ให้คนที่ไม่ใช่นักการเมืองฟังหน่อยซิว่า เขาไม่ได้ทำงานทำการอะไรอย่างชัดเจนที่เราถึงขนาดบอกว้าวโอ้ยค้านเรื่องนี้สุดยอดเลยว้าวจัดการหยุดเรื่องนี้ได้ทำให้รัฐบาลไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรได้สุดยอด อันนี้ตรงๆนะพี่ไม่เห็นแต่ทำไมคะแนนมาอย่างเงี้ย
ครับ คือก่อนจะพูดเรื่องโพลหรือตอบคำถามอาจารย์นะครับผมอยากความฝากความคิดเห็นให้กับสังคมไทยนิดนึง
เชิญเลยครับ
มันมีมันมี ปรากฏข่าวการพูดของคุณธนาธรที่เปิดประตูที่จะรับคุณทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังคิดว่ามีคนถามผมว่าจริงไหมเชื่อไหมผมบอกว่าก็เป็นไปได้
อืม
เพราะคุณธนาธรพูดเสมอว่าเขาคือการเดินทาง
อืม
ผมยังคิดว่าถ้าสองคนนี้จับมือกัน เขาครอบครองประเทศได้ครับ
อืม
จัดสรรเวลาแบ่งกันได้คนอื่น คนอื่นก็ก็อาจจะเป็นส่วนประกอบ
ตอนนี้เขาที่หนึ่งที่สองนะ
ถูกต้องครับ <laughs> ถ้าที่หนึ่งที่สองจับมือกันเนี่ยเขาอาจจะแบ่งเป็นนายกคนละสองปีสองปีก็สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกังวลมากว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นการ
ค่ะ
รู้กันทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ประชาชนได้ได้ awareness ไว้ว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะ สิ่งนั้นคือการเดินทางของคุณธนาธร
อ่ะ
นะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องความนิยมเนี่ยต้องเรียนอาจารย์ว่า voter หรือสังคมไทยเนี่ยที่ติดตามทางการเมืองนี้มีน้อยมากนะครับ
ค่ะ
มีประมาณถ้าผมว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
คือไม่รู้เรื่อง
ก็รู้ครับแต่ว่ารู้แบบผิวเผินนะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่านี่คือระบอบประชาธิปไตย นะครับการสื่อสารของพรรคก้าวไกลที่เข้าถึงประชาชนในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขามีฐานประชาชนสนับสนุนเขามากอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะนั้น คนที่กดไลค์เข้าไปดูเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาเขาไม่ได้ถอนตัวออกมาหรือคนสังคมไทยคนที่เคยตัดสินใจว่าเลือกอะไรแล้วเนี่ยการจะเปลี่ยนเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรครับ
อ่ะคำว่าใช้เวลาพอสมควร
พร้อมกับข้อมูลใหม่ด้วยนะครับ
ก่อน <coughs> คำถามสุดท้าย ก่อนจะถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า อีกฝ่ายหนึ่งพอจะมีเวลาทันไหม
ผมว่ามีเวลาครับเพราะว่า ผมผมยึดหลักความดีและความถูกต้องในหลักพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาดีจริง ใครไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ
อืมเอาละค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน
ถ้าไม่ดี
ถ้าเขาไม่ดีเวลาช่วยได้ครับ
โอเคกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหมคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเราไปดูเรื่องของสุขภาพกันก่อนนะคะ หมดเวลาของรายการเรื่องลับมากนะคะพบกับรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องลับมาก
ขอบคุณครับ
No censor.
เรื่องลับมาก
No censor.